ใส่ที่ใช้มือ
สวัสดีค่ะ จอยจากช่อง NTP นะคะ วันนี้ก็น้องจอยมาอีกแล้ว มากับพี่น้ำเช่นเคย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ
ค่ะ
ฝากรอชมตอนต่อไปนะคะ วิธีขุดจบนี่หนูจะขุดให้ ช่วยกัน
ช่วยกัน
เดี๋ยวไม่พังเลย
จะขุดนะเดี๋ยวพี่จะไป มาช่วยกันเอาขึ้นตรงนี้ โอเค จอยจับให้พี่ตรงนี้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ขอไปมัดฝั่งนู้นก่อน กำลังหัวกำลังหางเหรอ
จะซื้อให้ นี่กบเลยไหมพี่ กบเลยปะ
กบเลยกบเลย
ตอนนี้ก็เรากำลังทำที่พักสำหรับคืนนี้นะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ก็คือค่ะ อันนี้ก็คือเราตัดไม้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ กับพี่น้ำสองคน เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยนะคะ ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
จอยปิดให้พี่หน่อยดิ เดี๋ยวนะ
วางนี้เหรอ
นะ
รับนี่
เสียไปหน่อย
ได้ไหม
ได้ไหม เหยียบมาอีกเหยียบมา
จับไว้ด้วยนะ
เหยียบมาเลย โอ เค
ประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือเราทำคานสำหรับผูกเปแล้วก็ที่นอนสำหรับคืนนี้นะคะเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรต่ออันนี้ก็คือทำคานผูกเปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วาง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 
ต้องรีบ มาแล้วมาแล้ว หูต้องบวมหมดเลย หูต้องบวมแน่ๆเลยค่ะ
เก็บไว้บ้างไม่ถูกหมดเนาะ ตอนเขาเรียกให้เราเนี่ย
ตอนนี้เราสองคนก็กางไฟชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผูกเปสำหรับนอนคืนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันดีกว่านะคะ อันนี้
อันนี้ก็
เขาจะเห็นปลาหนูไหม
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาแค่ตรงนี้ไง
อ๋อ
ให้เห็นปลาไง
มาค่ะ ตอนนี้มื้อเย็นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ มื้อเย็นของเราก็จะมีไข่เยี่ยวม้า น้ำพริก ผักปลากระป๋องนะคะ ทุกคน มาค่ะ มากินพร้อมกันเลยนะคะ กินข้าวกับมือนะคะ
จะกินกับมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือช้อน น้ำพริก
อ่ะ
ปลากระป๋อง
ว้าว ร้อนๆเลย อร่อย เรียบร้อย พี่ก็อยากกินข้าวกับมือนะแต่กินไม่ได้
อืม
ถ้ากินนี่แสบมือแน่ อืมอร่อย
ตอนนี้ก็เราก็กินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็มานั่งพัก ที่นอนของเราแล้ว ก็คือจะนั่งเล่นไปสักพักหนึ่งช่วงค่ำๆแล้วค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือ เงียบมากเลยนะคะ อยู่ในป่ากันอยู่สองคนค่ะ มาผจญภัยกันวันนี้ แล้วก็ เรากินข้าวกันหมดเยอะมากเลยนะคะ วันนี้
ใช่ใช่อร่อยอร่อยอ่ะทุกคนอร่อยมากบอกเลย
ใช่ วัน นี้พี่น้ำกินหมดไปกี่จานคะ
สอง
ใช่ พี่น้ำหมด2น้องจอยหมด3ค่ะ ลองดูต้องลองนะคะ ทุกคนเอาน้ำพริกกะปิไปใส่กับแตงเปรี้ยว
แตงเปรี้ยว
ลองดูนะคะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันช่วงดึกๆค่ำๆนะคะ
ลมพัดตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เราจะเข้านอนกันแล้วนะคะ ทุกคน อากาศก็ดีมากเลย เสียง ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงกบ เสียงเขียด แล้วก็เสียงน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ ยังไงก็ ฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวน้องจอยขออนุญาตไปนอนก่อนละกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันใหม่ วันนี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ฝนก็ตกลงมาเลยบรรยากาศน่านอนต่อมากเลยนะคะ แต่เราก็ต้องตื่นขึ้นมาจุดไฟนะคะ เพื่อที่จะจิบกาแฟเช้าๆนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจิบกาแฟด้วยกันนะคะทุกคน เมื่อคืนก็อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ลมพัดเย็นสบาย บวกกับฝนตกปล่อยๆ อากาศ โอ้โหหลับสบายมาก สดชื่นมากสดชื่นไหมคะพี่น้ำ
ใช่ ใช่สดชื่นสดชื่นแล้วบวกกับฝนตกด้วยนะนอนเหมือนเรานอนฟังเสียงฝนอะไรแบบเนี้ยมันก็เพลินนะอืม
ใช่ เสียงฝนแล้วก็เสียงน้ำไหลด้วย เสียงลมทั้งคืนเลยลมพัดอากาศหนาวมากทุกคน ผ้าห่มนี่เกือบไม่อยู่อ่ะ ช่วงเช้าๆก็บวกกับฝนตกหนักเข้ามาอีก
ใช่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 
<laughs> เราหนาวเราก็ต้องรีบลุกขึ้นมาจุดไฟจิบกาแฟ เสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้จอยกินกาแฟแต่พี่ไม่กินนะทุกคนน้ำเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะ ส่วนน้องจอยนี่กินนะ เข้มเลยอะ แต่หอมนะ ถ้ากินนี่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนตาแข็งแน่ๆแหละ จะเล่นน้ำเปล่า